จริง ๆ ค่ะรอดูขนาดเน็ตอินเน็ตอังกฤษไม่ดีไอคอมเมนต์ไอคอนเทนต์ของแม่ไผ่นี่ทะลุเน็ตอังกฤษกากๆมาหาหนูได้นี่ถือว่าสุดยอดจริง ๆ ค่ะ
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่แบบ ทุกคนรักกามินเยอะมากขนาดนี้ แล้วก็คิดไม่ผิดแล้วที่ได้น้องมาเป็นพรีเซนเตอร์เนอะ ดีใจมาก
ทุกอย่างมันลงตัวไปหมด แพรก็ติดตามอยู่เรื่อยๆค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่ไผ่ด้วยเช่นกัน คิดว่าแบบหลังบ้านแม่ไผ่น่าจะต้องการต้องแบบจัดการอะไรออกมาแบบน่าจะเหนื่อยเยอะแน่นอน
ได้
แล้วก็ได้ภาพสวยๆออกมาให้ทุกคนดูนะคะ
เหนื่อย ใช่ค่ะเหนื่อยเลยแต่ก็โอเค
เหนื่อยจริง
น้องเขาก็มีความสุขคนดูแฟนคลับก็มีความสุขแม่ก็โอเคแล้ว เราไม่ได้มานั่งมองว่ายอดขายมันจะแค่ไหนนะน้องแพรแต่มันก็คือแบบ
ทำเพื่อ
มันคือความสุขอะโอ้
มันคือการสร้างความสุขจริง ๆ มีคนบอกว่าคนดูสูงสุด 172 บวก K โอสุดยอดจริง
เมื่อวานคนดู 170,000แล้วเมื่อวานน้องไลฟ์ขายบราวนี่ให้แม่ด้วยน้องแพรแบบโอ๊ยตะกร้าแตกมากลูก
อุ้ยอันนั้นก็เห็น อันนั้นก็เห็น อันนั้นก็เห็นค่ะ อันนั้นเห็นแบบขึ้นมาเต็มฟีดเลย น่ารักมาก ๆ ด้วยบราวนี่นะคะ
ใช่
ว้าวสุดยอดมาก
อ่า กามินกินไม่หยุดเลยตั้งแต่ต้นไลฟ์ <laughs> กินไม่หยุดเลย
ตามชื่อของเขาเขาเป็นคนชอบกินอยู่แล้ว มีแบบโอ้ทำมีแต่คนบอกว่าแบบคุณแม่ทำงานเป็น professional มาก ขายดีขายเก่งซะด้วยนี่
ใช่
คุณกามินด้วยใช่ไหมคะ น่ารักมากน่ารักมาก
ใช่ค่ะได้ทั้ง
มันดีไปหมดเลย ภาพมันดีไปหมดเลยอะ
ใช่แล้วก็ไม่ได้พูดถึงสรรพคุณอะไรมากมายนะแบบทุกคนก็มาสนับสนุนกดตะกร้ากันเองเลยแบบแฟนคลับเขารู้ว่าเขาก็มากดกันนะคะ ข้างลูกสาวว่ากินอย่างเดียวเลย
อืม ดีจังเลยค่ะ
กินไม่หยุดเลย <laughs> คนดูเยอะจน error เมื่อวานคนเข้าไปดูไลฟ์ไม่ได้ด้วยนะ
ดีจังเลยค่ะดีจังคุณเฟซ่าคุณเฟซ่าขอบคุณค่ะ
เมื่อวานคนเข้าไปดูไลฟ์ไม่ได้น้องแพรหลายคนมาก
TikTok โอเริ่มเลยทุกคน
ใช่
แบบกดกดแล้วก็กดมันไม่ขึ้นน่ะเหรอคะ โอ้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์มาก
ใช่ใช่แล้วแม่ขึ้นมาหาแม่หน่อยลูกแม่ มีน้องสาวแม่ไผ่ด้วยน้องสาวแม่ไผ่บอกรู้จักกันน้องแพรวด้วย
ๆอ๋อจริงเหรอคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จริงแม่แม่ขึ้นมาหน่อยแม่แม่มาทักทายน้องแพรวหน่อย น้องสาวแม่ไผ่เลยน้องสาวแท้ๆเลยแป๊บนึงนะ
อ๋ออยู่ยอตุ้งเซ็งยอ น้องสาวแท้ๆอ๋อยอตุ้งเซ็งยอตุ้งเซ็ง
แม่แม่มาเร็วทักทาย น้องแพรหน่อยเร็วมามา
ยอตุ้งเซ็งบุญยาที่ชอบเหมือนกัน
วันนี้ทำไมทาหน้าขาวเป็นพม่าเลยลูก
อ๋อชื่อตงเซ็ง
ทำงานอยู่ค่ะ
แม่แม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้
เคยเจอกันไหม
ซองวอนบอกว่าสวยมาก เอาอีกแล้วซองวอนเธอเริ่มอีกแล้ว
เคยเจอกับน้องแพรไหม
แต่ว่าหนูเคยเห็น
เจอ
เคยเจออยู่ใช่ปะ
เคยเห็นในไลฟ์แม่ไผ่ค่ะเวลาแม่ไผ่ไลฟ์หนูก็เข้าไปดูตลอด
อ๋อโอเค
สวยไหม
พี่สาวปันปัน
เขาสนิทกับปันปันค่ะ
สวยอีกแล้วเห็นไหม
เขาสนิทกับปันปัน
อ๋อ พี่เมย์เหรอ
จำเราไม่ได้
อ้าวจริง
จริง
อ้าวพี่เมย์นึกว่า
น้องสาวแม่เอง
เมย์เดียวกันเอาตายแล้ว โลกกลมมากถามจริงพี่เมย์
จริง
ปันปันคือปันปัน가은이랑 같이 만났던 사람 나 직접 본 적 있어. อ้าวพี่เมย์ตายแล้วโลกกลมมากโอ้
실제 로?
my god ตอนนี้อัครเดชตาเป็นประกายอีกแล้วอัครเดช
<laughs>
ตาเป็นประกายอีกแล้ว
ตามมาไกลเหรอ
실제로 만났다 고?
อัครเดชเนาะ
나 실제로 만났 어.
อัครเดชแตงโมอะ
가은이
อ๋อ
누나, 가은이랑 친한
โลกกลมไหมน้องแพร
가 은이 빤빤 나 태국 여 โลกกลมมากจริงๆค่ะแม่ไผ่โอ้ไม่คิดว่าแล้วน้องสาวแท้ๆด้วย
น้องสาวแม่เลยเนี่ยน้องแม่เลยเนี่ย ใช่นะน้องแม่เลยคานตูดออกมาเลยลูก
เนี่ยก็กำลังจะสั่งตลกมาไลฟ์เหมือนกัน가은이
아,
때 가은이
가은이 친구야?
어 가은이 친구 พี่เมย์พี่เมย์
아,
พี่เมย์ครับ
히메 카?
ค่ะ
นั่น แม่อัครเดชเริ่มมาเป็นประกายอีกแล้วแม่จัดการหน่อยสิแม่เห็นคอนเทนต์ เดี๋ยวกดอันนี้อีกรอบหนึ่งแม่เห็นคอนเทนต์ที่อัครเดชพา World Tour แตงโมอันนี้แม่รู้เรื่องหรือเปล่าคะ
เห็นเห็นตลกมากเลยขำท้องแข็งเลยค่ะ
แม่จัดการให้หน่อยค่ะ แตงโม World Tour 자기도 봤대
อารัก เดช you ต้อง love
จัดการสั่งสอนหน่อยค่ะคุณแม่
you ต้อง love น้องแพร only น้องแพรนะ
언니 프레,
รีแพล
참이다.
จำไม่ได้ แค่เมื่อกี้พี่เมย์มารอบเดียวนางก็ตาเป็นประกายแล้วเห็นไหมมีแต่คนพอพี่เมย์เข้ามาปุ๊บทุกคนพิมพ์คอมเมนต์ว่าอัครเดชสายตาเป็นประกายงงมาก
땡모 참이다, 참이다.
แตงโมจะได้
참이다.
เอ็นดูเอ็นดูคลิปที่น้องเล่นกับแตงโมตลกมากเลยน้องแพรแม่ยังขำน้ำตาร่วงเลย
I don't know.
แม่ความตลกของคุณแม่และความตลกของทุกคนคื
누가 봤다는 거야?
อความลำบากใจของแพร
ขำมากอ่ะแล้วแบบ
ตลกมากๆตลกมาก
ช็อต feel มากฝั่งตรงข้ามก็เต้นโอ้โห
ๆอุ้ย ตอนนั้นที่เจอกับพี่เมย์ที่เกาหลีตอนนั้นเรายังไม่รู้จักคุณกามินเรายังไม่มีเรื่องอันนี้เกิดขึ้นเลยแล้ววันนี้เพิ่งมารู้ว่าพี่เมย์เป็นน้องสาวแท้ๆของแม่ไผ่ งงมากทำไมโลกมันกลมขนาดนี้โอ้ my god
โลกกลมอ่ะโลกกลมมาก
มาเที่ยวเกาหลีอีกเมื่อไหร่คะทั้งคุณแม่ทั้งพี่เมย์เลยจะได้จะ
17นี้ค่ะ 17นี้
17
กลมจริงๆตาน้องแม่ไผ่สวยจริง
สวยเนาะ
17นี้อุ้ยตายแล้วสวนทางเหมือนว่าเราจะมาไทยเดี๋ยวพวกหนูอยู่ไทยค่ะตอนสงกรานต์ค่ะ
อ๋อสงกรานต์เราก็อยู่ไทย
อ๋อ
ชินตงเซ็ง
สงกรานต์เราก็อยู่ไทย
เยปุจิ พี่เมย์
ค่ะ
สงกรานต์อยู่ไทย
อยู่ไทยอยู่ไทย
ต้องขอลาสวดศาลาฝาก สวดศพให้อัครเดชด้วยนะคะตอนนี้มองพี่เมย์ไม่หยุดแล้วเนี่ยเห็นไหม
ตลกอะอัครเดชตลก
เมื่อกี้เชิญหลวงพี่ไซตามะสวดงานศพให้เรียบร้อยแล้วค่ะมี่
เอ้ยเอ็นดู
สาราสี่ เอา
นี่
มีคนแซวว่า
ก็ได้เลยสารา
17เนี้ยแม่ไผ่ไป
ส่วนอภิจำเจ็ดคือมีคนแซวว่าพ่อบ้านใจกล้า
เออพอบ้านใจกล้า
อ๋อค่ะ
จะใจกล้าจริงใจกล้าจริงอัครเดชอะ ใจกล้าจริง
다 뭐야? 코 다 뭐야?
โกโก้เมเม่ออก
코코 매매 어디?
แล้วน้องแพรกลับวันไหน
มา 17มีนา
ใช่17มีนาแม่ไป
แพ้กลับเกาหลีวันที่21
21เหรอคะ
อ๋อ21กลับเกาหลีค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อยู่เกาหลี1อาทิตย์ แล้วก็กลับไทย28ค่ะ
อ๋อแม่ไผ่ไป17กับ20ไปปูซานกับโซลแล้วก็น้องไซตามะนัดกินข้าวด้วยที่ปูซาน
นั่น
เพราะว่าน้องอยู่ปูซานไง
โอ้ยไม่ชมกันเลย เสียดายจังเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่ไทยแล้วกันค่ะ เราไม่ชนกันใช่ไหมคะที่เกาหลี
ไม่ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้เนาะทันได้ได้
ทันอยู่แล้วเนอะ เรากลับวันที่ 20
เสียดายเสียดาย นี่ก็คนปูซานเหมือนกัน
เอาเหรอเขาบอกหนุ่มปู
อ้าว
ปูซาน
ซานหล่อนะน้องแพร
หนุ่มปูซานหล่อแล้วหนุ่มปูซานก็ชอบแบบ เสน่ห์แพรวๆแล้วก็จีบไปทั่วเหมือนอัครเดชดูแม่ดูนิสัยจินกับอัครเดชก็น่าจะรู้ว่าผู้ชายปูซานมันเป็นยังไงค่ะ
จริง
จริงจริง
오리 지널 부산.
Original ปูซาน Original
오리지널 부
เออ
ปูซาน
산 guy, bad guy.
original ปูซาน แหมแหม
อุ้ยเสียดาย เสียดายไม่ได้พาแม่เที่ยวเกาหลีเลย ไม่ชนกัน เดี๋ยวเจอกันที่ไทยแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะลูกสาว
เสียดายเสียดายเสียดายมีคนบอกว่าใจเย็นๆครับ
ได้จ้า
อัครเดชหน้าตาออกหมดแล้วครับ พี่เมย์
네.
You พี่เมย์ you like พี่เมย์
아, my like, no like, no like,
พี่เมย์สวยไหม สวย
my swag.
เอ้ย
ไม่สวย
กัดฟันตอบกัดฟันตอบ
뭐 야, 뭐 래. 잘 봐줘야 돼.
จิแกรบมิตรภาพดีครับ ใช่มิตรภาพดีขอบคุณค่ะพี่จิแกรบด้วย
ค่ะ
말 이야.
ได้เลย
อัครเดชเลิกลัก
아, 좀 해 줘, 나한테도.
아 그냥 좋은 우정이라고 별 말 아니어서 내가 안 한 몰라 무슨 뜻인지 몰라 มีกลืนน้ำลายอีกแล้ว
야,
แต่ว่าพี่เมย์ไปด้วยใช่ไหมคะรอบนี้
ใช่ค่ะใช่
แล้วเจอปันปันด้วย
ไม่ได้เจอปันปันปันก็บอกให้มาเจออยู่น้องบอกน้องติดเรียน
อ๋อได้ แพรก็จะชวนปันปันไลฟ์อยู่เนี่ยพี่เมย์เดี๋ยวจะพาทุกคนมาไลฟ์อยู่หมดแล้วเนี่ย
อืม
แล้วคุณแม่เคยเจอปันปันด้วยปะคะ
อ่า
แม่ยังเนาะ
แม่ไผ่
ยังค่ะยังไม่ได้เจอเคยได้ยินแต่ได้ยินชื่อมานานแล้วแต่ยังไม่ได้เจอสักที
อ๋อ ได้ เดี๋ยวไว้
ได้จ้ะ เนาะ
ชวนปันปันมาไลฟ์ค่ะวันหลัง
ใช่
ลากสักกลินมาอีกแล้ว
สักกริน
ใช่กัน
เขาชื่ออัครเดช
สักกลิน
사카린 따이.
come back
사카린 마이유.
ไม่อยู่
<laughs> แม่หาซังมินด้วยไม่ฉันไปทำธุระแค่5 วัน
ใช่ถ้าไปทันก็ค่อยแวะโซลนะแม่
เออถ้าแวะทันก็จะนัดกินข้าว
หรือไม่ก็ไปอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ดูอีกทีหนึ่ง
เพราะเรามีไปกับแม่แม่อีก
ปูซานใช่
อืม
Link.
อุ๊ยใครมา
อ๋อได้ยินชื่อมานานแล้วแต่ยังไม่ได้เจอสักที
ใช่
ได้เดี๋ยวไว้วันหลังมีโอกาสเจอด้วยกันค่ะ
ได้ค่ะได้
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะลูกสาว
เขาชื่ออัครเดชใช่
อัครเดชดูนะ
เน็ตหนูไม่ค่อยดีค่ะคุณแม่ตอนนี้เน็ตอังกฤษไม่ค่อยดีอาจจะคุยงงๆไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าตอนนี้กระตุกมากๆเลยขอบคุณคุณแม่นะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
มาอีกแล้ว
แชรี่เรียกแล้ว
เออเรียกเรียกเรียก
ทำงานก่อน